ขอให้จิตญาณทั้งหลายในทุกหมู่ทุกเหล่าทุกชั้นทุกภูมิภาคทิพย์ภาคหยาบทั้งหมดทั้งสิ้นตั้งแต่อเวจีมหานรกจนถึงพรหมโลก รวมถึงเขตแดนพิเศษแห่งการใช้กรรมในทุกๆเขตแดน เหล่าภูมิที่ภูมิทางเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขารุกขเทวดานางไม้ทั้งหลายเหล่านาคาเหล่าผู้บำเพ็ญนักบวชนักพจน์ฤาษีดาบสทั้งหลายชาวบางบทชาวลับแล เจ้าสำนักเจ้าหน้าที่เจ้านิกายเกจิอาจารย์จอมขมังเวททั้งหลายภาคมืดภาคมารทั้งหลาย แล้วก็เหล่าสัตว์ใต้บาดาลทั้งหลายเหล่าสัตว์ ดึกดำบรรพ์ทั้งหลายนะใต้บาดาลนะที่อยู่ในบริเวณ ที่แห่งนี้ทั้งหมดทั้งสิ้นนะในบริเวณป่าโยคาก็ตามในบริเวณวัดก็ตามในบริเวณภาคอีสานทั้งหมดทั้งมวลก็ตาม นะแล้วก็เหล่าจิตญาณภูมิต่ำทั้งหลายนะนรกภูมิทั้งหลาย นะสัตว์นรกทั้งหลายอบายภูมิสี่ทั้งหมดทั้งสิ้น น้อมใจขอขมากรรมโดยพร้อมเพรียงกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ขอนอบน้อมองค์มหาบารมี
ขอนอบน้อมองค์มหาบารมี
ทุกพระองค์ทรงเป็นประธาน
ทุกพระองค์ทรงเป็นประธาน
กรรมใดๆ
กรรมใด
ที่หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
ๆที่หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้เคยหยาบคายหยาบกระด้าง
ได้เคยหยาบคายหยาบกระด้าง
ปฏิเสธปฏิฆะ
ปฏิเสธปฏิฆะ
ดูถูกเหยียดหยาม
ดูถูกเหยียดหยาม
ดูหมิ่นดูแคลน
ดูหมิ่นดูแคลน
เคยทำร้ายทำลาย
เคยทำร้ายทำลาย
เคยย่ำยีบีทา
เคยย่ำยีบีทา
ต่อพระสัจธรรม
ต่อพระสัจธรรม
ต่อพระศาสนา
ต่อพระศาสนา
ต่อองค์มหาบารมี
ต่อองค์มหาบารมี
ต่อองค์คุณเบื้องสูง
ต่อองค์คุณเบื้องสูง
ต่อผู้โปรดสัตว์
ต่อผู้โปรดสัตว์
หน่อเนื้อพุทธางกูลทั้งหลาย
หน่อเนื้อพุทธางกูลทั้งหลาย
เคยดื้อรั้นดื้อดึง
เคยดื้อรั้นดื้อดึง
ด้วยทิฏฐิมานะ
ด้วยทิฏฐิมานะ
ต่อคำเตือนคำสอน
ต่อคำเตือนคำสอน
ขององค์มหาบารมีทั้งหลาย
ขององค์มหาบารมีทั้งหลาย
อย่างสุดโต่ง
อย่างสุดโต่ง
อย่างหัวจนฝา
อย่างหัวจนฝา
หลงเอาแต่โลกียวิสัย
หลงเอาแต่โลกียวิสัย
เอาแต่ทิฏฐิความเชื่อ
เอาแต่ทิฏฐิความเชื่อ
ความเห็นความหมาย
ความเห็นความหมาย
ของตนเป็นประมาณ
ของตนเป็นประมาณ
ในการใช้ชีวิตไปตามกรรม
ในการใช้ชีวิต ไปตามกรรม
กรรมที่เคยผิดต่อคุณศีลคุณธรรมทั้งหลาย
กรรมที่เคยผิดต่อคุณศีลคุณธรรมทั้งหลาย
ผิดต่อพระศาสนา
ผิดต่อพระศาสนา
ผิดต่อพระสัจธรรม
ผิดต่อพระสัจธรรม
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
กรรมที่เคยนำพาผู้อื่น
กรรมที่เคยนำพาผู้อื่น
ให้หลงวกวน
ให้หลงวกวน
อยู่ในความมืดมน
อยู่ในความมืดมน
แห่งสังสารวัฏทั้งหลาย
แห่งสังสารวัฏทั้งหลาย
ในความหยาบกระด้าง
ในความหยาบกระด้าง
แห่งพฤติกรรมทางกาย
แห่งพฤติกรรมทางกาย
วาจาใจทั้งหลาย
วาจาใจทั้งหลาย
กรรมที่เคยยินดีพอใจ
กรรมที่เคยยินดีพอใจ
ลุ่มหลงมัวเมา
ลุ่มหลงมัวเมา
เคยใช้อำนาจวาสนาบารมี
เคยใช้อำนาจวาสนาบารมี
ในการส่งเสริม
ในการส่งเสริม
การกระตุ้น
การกระตุ้น
การค้าขายให้บริการ
การค้าขายให้บริการ
เคยชักชวน
เคยชักชวน
เคยบีบบังคับ
เคยบีบบังคับ
เคยเอื้ออำนวยผู้อื่น
เคยเอื้ออำนวยผู้อื่น
หรือเป็นเหตุให้ผู้อื่น
หรือเป็นเหตุให้ผู้อื่น
ต้องหลงตอกย้ำวกวน
ต้องหลงตอกย้ำวกวน
หมกมุ่นในการรู้การเห็น
หมกมุ่นในการรู้การเห็น
การนึกการคิด
การนึกการคิด
ในจินตนาการปรุงแต่งทั้งหลาย
ในจินตนาการปรุงแต่งทั้งหลาย
ในกามราคะทั้งหลาย
ในกามราคะทั้งหลาย
ในโลกียสุข
ในโลกิยสุข
โลกียวิสัยทั้งหลาย
โลกิยวิสัยทั้งหลาย
ในอารมณ์กรรมทั้งหลาย
ในอารมณ์กรรมทั้งหลาย
ในจริตราคะทั้งหลาย
ในจริตราคะทั้งหลาย
ในกามอนุสัยทั้งหลาย
ในกามอนุสัยทั้งหลาย
ในผัสสะอายตนะทั้งหลาย
ในผัสสะอายตนะทั้งหลาย
ในความเห็นความหมายทั้งหลาย
ในความเห็นความหมายทั้งหลาย
ในรูปรสกลิ่นเสียง
ในรูปรสกลิ่นเสียง
สัมผัส
สัมผัส
และธรรมารมณ์ทั้งหลาย
และธรรมารมณ์ทั้งหลาย
กรรมที่เคยหลงยินดีพอใจ
กรรมที่เคยหลงยินดีพอใจ
หลงยึดติด
หลงยึดติด
หลงมัวเมา
หลงมัวเมา
ในวัตถุสิ่งของทั้งหลาย
ในวัตถุสิ่งของทั้งหลาย
ในรูปธรรมนามธรรมทั้งหลาย
ในรูปธรรมนามธรรมทั้งหลาย
ความหลงไหล
ความหลงไหล
ในความสวยงาม
ในความสวยงาม
แห่งรูปกายของตน
แห่งรูปกายของตน
ในคตินิยม
ในคตินิยม
ในค่านิยม
ในค่านิยม
ในอุดมการณ์ทั้งหลาย
ในอุดมการณ์ทั้งหลาย
ในสุรายาเมา
ในสุรายาเมา
ของมึนเมา
ของมึนเมา
และสิ่งเสพติดทั้งหลาย
และสิ่งเสพติดทั้งหลาย
ในความสนุกสนานเพลิดเพลินทั้งหลาย
ในความสนุกสนานเพลิดเพลินทั้งหลาย
ในความแปลกใหม่
ในความแปลกใหม่
ความวิปริตผิดเพี้ยนทั้งหลาย
ความวิปริตผิดเพี้ยนทั้งหลาย
ในความสวยงามยั่วยวนใจทั้งหลาย
ในความสวยงามยั่วยวนใจทั้งหลาย
ในความสุขสบายทั้งหลาย
ในความสุขสบายทั้งหลาย
อารมณ์จมแช่
อารมณ์จมแช่
แห่งความรู้สึกทั้งหลาย
แห่งความรู้สึกทั้งหลาย
ความหลงไหลมัวเมา
ความหลงไหลมัวเมา
ในการเสพสังวาส
ในการเสพสังวาส
เสพเมถุนทั้งหลาย
เสพเมถุนทั้งหลาย
กรรมที่เคยเกี่ยวพัน
กรรมที่เคยเกี่ยวพัน
ในเรื่องชู้สาว
ในเรื่องชู้สาว
รักสามเศร้าทั้งหลาย
รักสามเศร้าทั้งหลาย
กรรมที่เคยแอบอ้างองคุณ
กรรมที่เคยแอบอ้างองคุณ
เพื่อผลประโยชน์แห่งตน
เพื่อผลประโยชน์แห่ง ตน
และพวกพ้องโดยมิชอบ
และพวกพ้องโดยมิชอบ
กรรมที่เคยแอบเบียดบัง
กรรมที่เคยแอบเบียดบัง
ฉ้อฉลคดโกง
ฉ้อฉลคดโกง
วัดวาศาสนาทั้งหลาย
วัดวาศาสนาทั้งหลาย
กรรมที่เคยใช้กำลัง
กรรมที่เคยใช้กำลัง
ใช้อิทธิพลแห่งตน
ใช้อิทธิพลแห่งตน
ในการข่มขู่
ในการข่มขู่
บังคับขืนใจผู้อื่น
บังคับขืนใจผู้อื่น
ในการหาอยู่หากิน
ในการหาอยู่หากิน
ในการหลอกลวงผู้อื่น
ในการหลอกลวงผู้อื่น
ในการค้าขายยาเสพติด
ในการค้าขายยาเสพติด
การค้าทาสค้ามนุษย์ทั้งหลาย
การค้าทาสค้ามนุษย์ทั้งหลาย
การใช้แรงงานผู้อื่น
การใช้แรงงานผู้อื่น
อย่างไม่เหมาะไม่ควร
อย่างไม่เหมาะไม่ควร
การใช้รูปแบบหน้าที่ของตน
การใช้รูปแบบหน้าที่ของตน
ในการเบียดเบียน
ในการเบียดเบียน
ในการหาผลประโยชน์โดยมิชอบ
ในการหาผลประโยชน์โดยมิชอบ
ต่อพระศาสนา
ต่อพระศาสนา
หรือเคยเกี่ยวข้องเกี่ยวพัน
หรือเคยเกี่ยวข้องเกี่ยวพัน
กับสิ่งต่างๆเหล่านี้ทั้งหลาย
กับสิ่งต่างๆเหล่านี้ทั้งหลาย
ไม่ว่าจะทางตรง
ไม่ว่าจะทางตรง
หรือทางอ้อมก็ดี
หรือทางอ้อมก็ดี
กรรมทั้งหลายทั้งปวง
กรรมทั้งหลายทั้งปวง
อกุศลกรรมที่ได้กล่าวมาแล้ว
อกุศลกรรมที่ได้กล่าวมาแล้ว
หรือยังไม่ได้กล่าวถึงก็ดี
หรือยังไม่ได้กล่าวถึงก็ดี
จะกระทำด้วยตนเองก็ดี
จะกระทำด้วยตนเองก็ดี
หรือใช้ให้คนอื่นกระทำแทนก็ดี
หรือใช้ให้คนอื่นกระทำแทนก็ดี
ทั้งทางตรงและทางอ้อม
ทั้งทางตรงและทางอ้อม
ในทุกกรณีกรรม
ในทุกกรณีกรรม
ในทุกลักษณะกรรม
ในทุกลักษณะกรรม
ที่เคยทำให้ตนเอง
ที่เคยทำให้ตนเอง
และผู้อื่นทั้งหลาย
และผู้อื่นทั้งหลาย
ต้องหลงมัวเมา
ต้องหลงมัวเมา
ในกามคุณ
ในกามคุณ
กามารมณ์
กามารมณ์
ความติดเนื้อต้องใจ
ความติดเนื้อต้องใจ
ในอำนาจบาตรใหญ่
ในอำนาจบาตรใหญ่
ในโลกียสุขทั้งหลาย
ในโลกิยสุขทั้งหลาย
และไกลห่าง
และไกลห่าง
จากพระศาสนา
จากพระศาสนา
ไกลห่างจากพระสัจธรรม
ไกลห่างจากพระสัจธรรม
ยังความมืดมน
ยังความมืดมน
แก่สังสารวัฏ
แก่สังสารวัฏ
แห่งสรรพสัตว์ทั้งหลาย
แห่งสรรพสัตว์ทั้งหลาย
หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้สำนึกผิดแล้ว
ได้สำนึกผิดแล้ว
ขอองค์มหาบารมีทั้งหลาย
ขอองค์มหาบารมีทั้งหลาย
ทรงได้โปรดยกโทษ
ทรงได้โปรดยกโทษ
และอโหสิกรรม
และอโหสิกรรม
ให้แก่หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้แก่หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอให้กรรมทั้งหลาย
ขอให้กรรมทั้งหลาย
พึงเป็นอโหสิกรรม
พึงเป็นอโหสิกรรม
นับตั้งแต่กาลบัดนี้เป็นต้นไป
นับตั้งแต่กาลบัดนี้เป็นต้นไป
หากเกิดในภพหนึ่งชาติใดก็ตาม
หากเกิดในภพหนึ่งชาติใดก็ตาม
ก็ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ก็ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงอย่าเป็นผู้ที่หลงไหลมัวเมา
จงอย่าเป็นผู้ที่หลงไหลมัวเมา
ในสิ่งต่างๆทั้งหลาย
ในสิ่งต่างๆทั้งหลาย
ดังที่กล่าวมาแล้ว
ดังที่กล่าวมาแล้ว
หรือยังไม่ได้กล่าวถึงก็ดี
หรือยังไม่ได้กล่าวถึงก็ดี
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ไกลห่างจากสิ่งต่างๆทั้งหลายเหล่านี้
ไกลห่างจากสิ่งต่างๆทั้งหลายเหล่านี้
และขอให้เป็นผู้ที่ตรงต่อพระสัจธรรม
และขอให้เป็นผู้ที่ต ส่งต่อพระสัจธรรม
อย่างสมุจเฉทเด็ดขาด
อย่างสมุจเฉทเด็ดขาด
ไม่ลังเลหวั่นไหวต่อสิ่งใด
ไม่ลังเลหวั่นไหวต่อสิ่งใด
และข้าพเจ้าทั้งหลาย
และข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอประกาศสละประกาศถอน
ขอประกาศสละประกาศถอน
ความหลงตั้งเอา
ความหลงตั้งเอา
ความหลงยึดติด
ความหลงยึดติด
คตินิยม
คตินิยม
ค่านิยม
ค่านิยม
ความหลงพึงพอใจ
ความหลงพึงพอใจ
ในการรู้การเห็น
ในการรู้การเห็น
การนึกการคิด
การนึกการคิด
ในจินตนาการปรุงแต่งทั้งหลาย
ในจินตนาการปรุงแต่งทั้งหลาย
ในผัสสะอายตนะทั้งหลาย
ในภาษายตนะทั้งหลาย
ในรูปรสกลิ่นเสียง
ในรูปรสกลิ่นเสียง
สัมผัสทั้งหลาย
สัมผัสทั้งหลาย
ในความอยากความกระหายทั้งหลาย
ในความอยากความกระหายทั้งหลาย
ในโลกียสุข
ในโลกิยสุข
โลกียวิสัยทั้งหลาย
โลกิยวิสัยทั้งหลาย
ในกามราคะ
ในกามราคะ
ในอารมณ์กรรม
ในอารมณ์กรรม
ในกามนุสัย
ในกามนุสัย
ในจริตราคะทั้งหลาย
ในจริตราคะทั้งหลาย
ในอารมณ์ความรู้สึกทั้งหลาย
ในอารมณ์ความรู้สึกทั้งหลาย
ในความติดเนื้อต้องใจ
ในความติดเนื้อต้องใจ
ในกามคุณ
ในกามคุณ
หรือกามารมณ์ทั้งหลาย
หรือกามารมณ์ทั้งหลาย
ขอประกาศสละประกาศถอน
ขอประกาศสละประกาศถอน
ความพึงพอใจ
ความพึงพอใจ
ความคลั่งไคล้ไหลหลง
ความคลั่งไคล้ไหลหลง
ในรูปลักษณ์แห่งตน
ในรูปลักษณ์แห่งตน
ในบุคคลอื่นทั้งหลาย
ในบุคคลอื่นทั้งหลาย
ในความสวยงามยั่วยวนใจทั้งหลาย
ในความสวยงามยั่วยวนใจทั้งหลาย
ในวัตถุสิ่งของ
ในวัตถุสิ่งของ
ในรูปธรรมนามธรรมทั้งหลาย
ในรูปธรรมนามธรรมทั้งหลาย
ในสุรายาเมา
ในสุรายาเมา
สิ่งเสพติดทั้งหลาย
สิ่งเสพติดทั้งหลาย
ความละโมบ
ความประโมบ
ในทรัพย์สมบัติ
ในทรัพย์สมบัติ
ความหรูหราฟุ่มเฟือยทั้งหลาย
ความหรูหราฟุ่มเฟือยทั้งหลาย
ความสุขสบาย
ความสุขสบาย
ความสนุกสนานเพลิดเพลินทั้งหลาย
ความสนุกสนานเพลิดเพลินทั้งหลาย
หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอชดใช้หนี้เวรหนี้กรรมทั้งหลาย
ขอชดใช้หนี้เวรหนี้กรรมทั้งหลาย
ด้วยที่วาสนาบารมี
ด้วยที่วาสนาบารมี
ที่มีต่อพระสัจธรรม
ที่มีต่อพระสัจธรรม
ที่มีต่อองค์มหาบารมีทั้งหลาย
ที่มีต่อองค์มหาบารมีทั้งหลาย
ขอชดเชยชดใช้
ขอชดเชยชดใช้
ด้วยความคลี่คลายสว่างไสว
ด้วยความคลี่คลายสว่างไสว
ในพระสัจธรรม
ในพระสัจธรรม
ด้วยการบวชการสละ
ด้วยการบวชการสละ
ด้วยการเกื้อกูล
ด้วยการเกื้อกูล
ต่อพระศาสนา
ต่อพระศาสนา
และสิ่งดีงามทั้งหลาย
และสิ่งดีงามทั้งหลาย
ที่เคยกระทำมาในทุกภพทุกชาติ
ที่เคยกระทำมาในทุกภพทุกชาติ
และขอชดเชยชดใช้
และขอชดเชยชดใช้
ด้วยมหาสังฆทานทั้งหลาย
ด้วยมหาสังฆทานทั้งหลาย
ที่เคยกระทำมาทั้งหมดทั้งสิ้น
ที่เคยกระทำมาทั้งหมดทั้งสิ้น
ตลอดจนถึงการโปรดสัตว์
ตลอดจนถึงการโปรดสัตว์
ตามองค์มหาบารมีทั้งหลาย
ตามองค์มหาบารมีทั้งหลาย
ที่มีมานับตั้งแต่อดีต
ที่มีมานับตั้งแต่อดีต
จนถึงปัจจุบัน
จนถึงปัจจุบัน
ในทุกกัลป์ทุกกัป
ในทุกกัลป์ ทุกกับ
ทุกพุทธันดร
ทุกพุทธันดร
ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหลาย
ผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหลาย
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ
ในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ
พึงได้มีส่วนในทั่วกัน
พึงได้มีส่วนโดยทั่วกัน
ไปตลอดกาลนานเทอญ
ไปตลอดกาลนานเทอญ
อโหสิ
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 โส โสโส